ว้าวให้ตายเหอะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ OK Channel นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาอบไก่นะครับผมเนี่ย เราต้องกินเบียร์ให้หมดก่อนก่อนที่เราจะได้ขวดมานะฮะ
A few moments later.
อ่าแล้วนี่คือไก่ของเรานะฮะ นี่คือไก่
ยัดใส่ฮะยัดใส่กูนดากเลยครับ
เอาหอมแบ่งยัดใส่ตูดเลยนะฮะอ๋อโห พอยัดเสร็จปุ๊บ อันนี้มีตะไคร้กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชี อันนี้ก็ซอสหอย เขาไม่ได้จ่ายนะครับซอสหอยเนี่ย จึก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 นี่ผักแก้ม ผักแก้มน่ากินมาก อันนี้ก็โลตัส โลตัสต้องเข้าแล้วงานเนี้ย
นี่ก็โลตัส โลตัสฮะ
อืมคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ เอ
หอมป่ะ
หอมไหม
หอมหอมหอม
จานต้มพิสูจน์แล้วนะฮะตอนนี้โอ้สวย
ยัด ไป
คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันอยู่นะฮะตอนนี้ ก็ ดูแล้ว ตรงนี้เราจัดเตรียมสถานที่ให้เสร็จให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะฮะทุกคน
A few moments later.
ข้างทอเด้อ
เราก็ต้องอมีปี๊บปี๊บเราก็ต้อง ดิน ดินเตรียมไว้โปะด้วยนะครับ ทุกคน ดินเราต้องมีเตรียมไว้โปะนะฮะ ไก่อบฟาง
เพียงเพียง เพียงเพียง
อ่านี่คือเฟียงนะฮะเฟียงหรือฟางนั่นเองนะฮะเออเราจะเอามาไว้อบไก่นะฮะผม
ฟาด เหลาเหลาเหลาขวดก่อนฮะ
บางคนใช้เยอะใช้น้อยนะฮะเดี๋ยวมาดูครับใช้แค่นี้ดูครับว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะครับ ใช้น้อยแต่ไก่สุกนะฮะลองดูนะฮะ ลองมาดูกันนะครับผม
เอากวดมาพี่
เอาเอาบะหมี่ถ้วยที่มาใส่น้ำซุปปะ
อ๋อมีแล้ว
เนอะเอาอย่างนี้เลยนะ ปึ๊บสุบลงไปอย่างนี้นะฮะ
อืม เนี่ยน้ำซุปก่อนนะ
โอเค ถ้าใครอยากกินน้ำซุปก็เอาถ้วยมาลองนะฮะ แต่อันนี้เราไม่เอาน้ำซุปนะครับผม ปั๊บ ดินโปะด้านข้างนะฮะเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับผม มันจะเหม็นนะฮะเหม็นขิวนะฮะเหม็นขิว ช่วงนี้ก็มะพร้าวนะฮะกำลังเยอะเลยนะฮะตอนนี้ใครก็อยากจัดสามจัดสี่ลูกเยี่ยวรอบละสามละสี่นะฮะคืนหนึ่งนะฮะก็มาได้นะครับ ที่สวนมะพร้าวผมเองนะฮะ เอาเฟืองครอบลงไปนะฮะ
เอานี่ออกไกลๆฮะ
เราใช้แค่นี้นะครับคอยดูครับว่าจะสุกหรือเปล่านะฮะ ต่อไปก็จะทำการจุดแล้วนะฮะทุกคน จุดไปเลย จุดสองฝั่ง ให้มันไหม้เอ้ย ช่วง โอเค เดี๋ยวไปดูจานรี่
A few moments later.
เฮ้ยยังอ่ะ ตามกระแส เอาอีกแล้วเดี๋ยวก็คึกอีกดอก โอ้โห
อืม
ชมพู่ด้วยเว้ย
หวาน อืม
อร่อยไหมครับ ในลูก
เอาน้ำ
ใส่ไก่แล้ว
น้ำเลย มื้อนี้แหละเจ็บกูแท้
อืม อืม
ยับบอกเลย
เริ่มออกฤทธิ์แล้วเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เจ็บกูแท้ขึ้นนี่สามทีว่าขาด ท้าเขาท้า
กินไร
โอเคโอเค
โอเคครับ ตอนนี้ก็ ให้ชุดแรกละอุจนหายร้อนไปเองเลยนะฮะ เราเขี่ยชุดนี้ออกแล้วก็เอาใส่ใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ทำกันเหมือนเดิมทันทำเหมือนเดิมนะฮะ ว้ารอบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะข้างใน รอจนมัน ดับไปเองนะฮะ เราต้องใจเย็นๆนะครับผม จะโอเคนะฮะ คือมันเหมือนอยู่ในตู้อบนะฮะ โอเค เอาเป็นไงอะ โอ้โห อื้อหือ
สวยแล้วฮะเหลือลูกนึงเนาะ ไว้ให้ตากล้อง
อื้อหือ
ขอคำคมหน่อยฮะ พี่เจวิว อันนี้ อืม
คนนี้ชอบแก้ไขคนยังไรชอบแก้ผ้า
แก้ว ไอพด
เยี่ยมกันเยอะแยะ
อืม
หอบใส่สันเอ้ย ไม่นดอกคนมันคนมันหลาย
รีบไปที่นี่
คนหากินมากินเหล้าเมาสีกยังซุ้ม แต่คน
มันการ์ตูนเสื้อ
อืม
โอ้
ตอนแรกนี่ว่าไง
เออ
ตอนแรก ดราก้อนบอลฮะดราก้อนบอลภาคไคโอ สู้กันบนเทพครับบนสวรรค์
นี่ นี่ ดูกระดิ่งติดตามเขาก็กดไปนะ
อืม
ดูดิ แล้วก็กดเหมือนกัน อย่าลืมกดของผมไว้ด้วยนะฮะ ทุกคนฮะ เป็นกำลังใจให้ เอ่อ เราได้มีกำลังใจได้ทำคลิปนะฮะ
ถูกแท้ดิเพิ่งเอาไฟลงเมื่อกี้เนี่ย
หอนอยู่
มันกลับมาหาแล้ว
โอ้
โอ้
เจ้าจอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยูอดมาก
ด โอ้เกือบไหม้นะฮะ ก็ผมว่าโอเคนะ
เพิ่มไฟหน่อยนึง
อืมครับ
พอดียิงกินเลยควัน
ดูมันของไก่เยิ้มลงเลยนะ
แคปชั่น
เราประเมินแล้วนะข้างหลังมันไม่สุกนะฮะทุกคน เราประเมินแล้วเราจะเอาหลังอีกสักหน่อยนะฮะเราจะอบไว้อีกสักหน่อย
หนีให้ไวครับ
ยินเซ่ยินเซ่
เอาอีกแล้ว
ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าฮะ ไม่รู้สีสันจะเป็นยังไง อบตั้งแต่ สี่โมงเย็นตอนนี้หกโมงแล้ว
อ่า อ่ะเปิด
ห้อนนะ
ฮอนดิ
ดับไฟกัน
เวลา
เขากับหมอเดียวกัน
อืม
ดูกันแลกันพี่น้อง
ดูกันแลกันพี่น้อง
เที่ยง
วับ ทางเก่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังเป็นไง
โอ้โห เจ๋ว
เมื่อกี้แก้ข้างหลังข้างหลังไม่ work โอ้เมื่อกี้ข้างหลังมาแล้วตอนนี้โอ้ได้ความ หอมว่ะโคตรหอมเลยว่ะ
เพื่อนไหนอบ
ดูมันย้อยนะฮะ
นายพรานกินโคฮะนายพรานนะ
จริง
น้องนายพรานนะ โอ้โห อย่างนี้เลยฮะ
อือเป็นไงพี่ดิ ชิมยัง
ไม่สุก
โอ้ มันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ไก่ฟางก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยไป โอ้โหโอ้โห
เออเออเออ
เออ
เอาเอากลับเขาประคองไว้ไป
เออ
เราจะปีว่าจะบินนี้ยางไปเร็วขึ้นไหม
เออเออ
ม้วนนี้นะ
เอาไปวางไว้ก่อนเอาเอาเอาไปวางลงกันเอาหอยกัน
วางเลยวางเลย
ไปไปยังไงรีบยางเลย
โอเคเออถือไป ถือไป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  สุดเอาถือไป
And his name is John C.
อยากกินก็ทำ
อะไรเนี่ย มะนาวเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ยนึกว่าเลมอนให้ตายเหอะ
มะนาวเลมอน
วัด
มะนาวมันพันธุ์ใหม่พันธุ์เกษตรที่บ้านก็ปลูกจังซี่แหละบ่มีเม็ดดอก
วัด ครับ
บอกน้อยเดียว ไอ้นี่เยอะ มะเขือเทศ
ปี้ทั้งทีสนใจอะไร
อืม ปากกาสั่งดอก
เออ เออ
เลยกาสั่งป่า
เอาละไปอยู่ใน YouTube แล้วไปอยู่ใน YouTube แล้วเรียบร้อย ไปอยู่ใน YouTube เลยตอนเนี้ยเรียบร้อย
โอ้ย
อื
อื้อหือโอ้โหโคนปีก
ม
เชฟบะ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สุกสุกหมดเลยนะครับสุกหมดเลยนะฮะเนี่ย
ล่อเชฟเลย
อือหือ
อืม
อืม
อือหือ
อืม
อืม
อืมส้มตำ ดูส้มตำ
กูจะกินน่อง
ดู
เธอเอาน่องมาให้ฉันกิน
อืม
อือหือ อืม
อืมสงสารกูไหมเนี่ย
เนี่ยวันนี้ใส่น้ำจิ้มมัน น้ำจิ้ม
สงสารกูหรือยัง
โอเค
อืม เอาละวะ
เฮ้ย
สุกหมดเลยอะสุกหมดเลยอะ
อืม อืม
อือหือ
บอกเอาน่องมากินหน่อย
อืมกินน้องเหรอ
ฝั่งเนี้ยข้างเนี้ย มะเขือเยอะไปหน่อย
อืม
อืมส้มตำ
เนาะ
มี
ไปกิน
เยอะแต่ส้มก็มีใช่
อืม
จ้อยมา
เราไปด้วย
อบอบ
แขกเยอะ
เว้ยมา
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
อืม
นี่ไงถ้วยเนี่ย เธออยากกินหนัง
เอาสิไว้ต้ม
อืม
สิไปต้ม
อืมอืม วางสับคนตัว เอาหนัง หนังปลาก็มี
ไปละ
เป็นว่า
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไปไปแฮะ
subscribe ไว้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
อืม
Thank you เชื่อ
อืม เฮ้ยมันเป็นซูมเสย
ซูมซูม
อืม สุดยอดเลยนะ
อือหือ อือหือ คือเนี่ยเขามีสิ่งในการถ่ายดู
เอาละบ้า
Wow.